ราชดำเนิน น้องโรสนี่เคยมาชกที่เวทีมวยไทยรัฐทีวีไว้แล้วเป็นฝ่ายชนะคะแนนเปเป้เล็กต่อ
อ่า
วงในเป็นหมัดนะครับ หมัดลงมาลงลงโอ้ยยัดไปลูกนี้เต็มเต็มครับ ลงเอวตี
เดินเข้าหาเนี่ยไล่ต่อยซ้ายต่อยขวาจนน้องโรสนี่สุดเลยครับ เปิดตำรารับไม่ทันเลยครับมาเป็นชุด
ว่าพายุเข้าน้องโรสซะแล้วครับเนี่ยครับสับศอกครับสุริยันเล็ก
วงใน วงในจับเค้นนั้นมาตีด้วยโอ้ยล้มไปด้วยกันทั้งคู่
อ่ายังไม่เป็นไรยังไม่เป็นไร
ยัง มีเฮฮานะครับยังเฮฮากันอยู่ น้องตุ้มดักแทง ฟันด้วยศอกขวา
ต้องดูในลูกแข็งแรงดีครับ
วงใน วงในตีด้วยเข่าขวา ตีด้วยเข่า เอาตีด้วยเข่าขวาเอายังไงสุริยะเล็กตีด้วยเข่าซ้ายน้องรถน้องรถ เอาดูว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับมวยคู่นี้หรือเปล่าสุดยอดสุดยอดตื่นเต้นเอาเอาลูกไม่ลูกตีไม่ตีตีด้วยเข่าโอ้ยหักทุกเกม
อ่า โอ้โหจริงๆวันนี้มาเห็นเลยครับท่าทรหดของน้องโรสวันนี้บ้านเจริญสุข
โดยเฉพาะหมัดขวาวันนี้ใช้การได้ดีเหลือเกินนะ
ไปเมาในยกที่สี่ไงพี่ป่าใช่ไหม
ยกเลยศอก
ไปโดนยกสี่เมา
ศอกสวนศอกขวาสวนตลอดมีลุ้นมีไซส์มา
ไม่มีอะไรเนี่ย ยก
ดู หัวใจนี่ไม่ต้องห่วงนะครับ
แม่
จังหวะสุดท้ายเลยนะครับ
หมดเลยยกสุดท้ายพี่ป่า
โอ้ น้องรถ อ่าสุดยอดสุดยอด
ชกได้ดีพี่ป่าวันนี้โอ้บองบอกเลยถึงท่าทร ผู้ชนะครับเล่นเอาหืดขึ้นคอเหมือนกันครับสุริยันเล็กอบตกำพีกว่าชนะได้นี่ ต้องสู้กันถึงสี่ยกเต็มๆนะใครใจไม่แข็งนี่โดดออกเลยยกสี่
แต่หายใจคว่ำเลยนะครับ
โอ้เล่นเอาเหนื่อยเลยครับก็ถือว่าชกด้วยสนุกด้วยนะครับท่านผู้ชม